เลนส์แว่นสายตามีกี่แบบ แต่ละแบบมีข้อดีข้อเสียอย่างไร ราคาเท่าไหร่บ้างไปดูกันค่ะ เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าเลนส์สายตาของเราเนี่ยมีไว้เพื่อแก้ปัญหาสายตาสั้น ยาวหรือสายตาเอียง เพื่อให้ได้ใกล้เคียงค่าสายตาจริง และให้มองเห็นชัดที่ดีที่สุดนะคะ แต่ว่าจริงๆเลนส์ของเรานั้นเนี่ยมีความละเอียดมากกว่านั้น หรือบางเลนส์เนี่ยก็ยังมีความแบบแบ่งเป็นการใช้งานตามความเหมาะสมตามไลฟ์สไตล์เฉพาะเจาะจงกลุ่มได้ด้วย เพื่อให้ง่ายต่อการเลือกซื้อนะคะแผนกตา Eyebiz Center ของเราได้แบ่งเลนส์ออกเป็น หก แบบ แล้วก็แบ่งตามช่วงอายุเป็น สอง กลุ่มด้วยกันนะคะ แต่ก่อนจะไปฟังกันต่อนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆสาระแบบนี้นะคะ เลนส์ทั่วไปหรือ single lens นะคะ ข้อดีของเลนส์ตัวนี้นะคะ ก็คือสามารถมองได้ชัดเต็มวงเลย มองตรงไหนก็ชัดมุมมองกว้าง สามารถแก้ไขได้ทุกปัญหาไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้น ยาวหรือเอียงค่ะ ในส่วนของข้อเสียนะคะ เลนส์ตัวนี้นะคะจะไม่เหมาะสำหรับบุคคลที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปในบางท่าน เนื่องจากว่าเลนส์ตัวนี้สามารถเลือกได้ระยะเดียวเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นไกลหรือใกล้ ไม่สามารถมองได้ทุกระยะในตัวเดียวครบจบนะคะ ช่วงราคานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อายุน้อยกว่า สี่สิบ ปี สามารถใช้ได้ทุกระยะได้ทุกวัยเลยค่ะ อายุมากกว่า สี่สิบ ปีนะคะ สามารถใช้ได้ แต่ว่าอาจจะต้องเลือกเป็นระยะใดระยะหนึ่งเท่านั้น จะไกลหรือใกล้เท่านั้น ไม่สามารถใช้ได้ทุกระยะในตัวเลนส์เดียวค่ะ เลนส์คลายการเพ่งหรือลดตาล้า ข้อดีของเลนส์นี้นะคะ ก็คือช่วยลดตาล้า แล้วก็ลดการเพ่งในเรื่องของการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่นโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊กนะคะ เพื่อให้เราใช้งานได้นานและสบายมากขึ้นค่ะ ในส่วนของข้อเสียนะคะ เลนส์นี้จะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของระบบการเพ่ง ที่จะต้องตรวจเจอเท่านั้นนะคะ ในส่วนของช่วงราคาจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย บาทนะคะ ถึง สามหมื่น บาทค่ะอายุน้อยกว่า สี่สิบ ปีนะคะ สามารถใช้ได้ แต่จะเหมาะสำหรับบางท่านนะคะ ที่ตรวจเจอเรื่องปัญหาการเพ่งค่ะ ในกลุ่มของคนที่อายุมากกว่า สี่สิบ ปีขึ้นไป จะไม่ค่อยเหมาะสมนะคะ เนื่องจากว่าตัวเลนส์เนี้ยค่ะ มันจะมี limit ค่าสายตา ซึ่งคนที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ส่วนใหญ่ค่าสายตาจะเกิน limit นั้นแล้ว ทำให้เวลาใส่เลนส์นี้จะไม่สามารถแก้ไขค่าสายตาได้อย่างเหมาะสมหรือว่าครบองค์ประกอบนะคะ
เลนส์ชะลอสายตาสั้น Myopia Control Lens
ข้อดีของเลนส์ตัวนี้นะคะ ช่วยชะลอสายตาสั้นในวัยเด็กนะคะ และช่วยลดการยืดของกระบอกตา ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดสายตาสั้นในเด็กนั่นเองค่ะ ในส่วนของข้อเสียนะคะ จะไม่สามารถใช้กับเด็กที่มีภาวะสายตายาวได้ค่ะ ราคานะคะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทขึ้นไปค่ะ ตัวเลนส์นี้จะเหมาะสมสำหรับบุคคลที่ไม่เกินอายุ สิบแปด ปี
และจะใส่อย่างดีมากที่สุดในช่วงวัยไม่เกิน สิบสอง ปีค่ะ ในส่วนของกลุ่มอายุมากกว่า สี่สิบ ปี จะไม่สามารถใช้ตัวเลนส์นี้ได้นะคะ เลนส์โปรเกรสซีฟนะคะ ข้อดีของเลนส์ตัวนี้คือไม่ว่าจะเป็นปัญหาสายตาสั้น ยาวหรือเอียง สามารถแก้ไขในตัวเลนส์นี้ได้ตัวเดียวครบจบเลยค่ะ ข้อเสียนะคะ ตัวเลนส์นี้จะมีโซนภาพบิดเบือนด้านข้าง ไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายข้างขวาจะมากหรือน้อยนะคะ ขึ้นอยู่กับรุ่นเลนส์ที่ใช้แล้วก็ต้องใช้เวลาปรับตัวในช่วงหนึ่งค่ะ ในส่วนของช่วงราคานะคะจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย บาทถึง สามหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ ในกลุ่มคนที่อายุน้อยกว่า สี่สิบ ปีนะคะ จะไม่สามารถใช้ได้นะคะ ในกลุ่มคนที่อายุมากกว่า สี่สิบ ปี สามารถใช้ได้นะคะ และค่อนข้างเหมาะสมสำหรับบุคคลที่ต้องการใช้เลนส์ตัวเดียว ครบจบในทุกระยะเลยค่ะ
เลนส์โปรเกรสซีฟเฉพาะทางหรือที่เรียกกันว่า Degressive หรือ Office Lens ข้อดีของเลนส์ตัวนี้ เลนส์ตัวนี้คล้ายๆกับโปรเกรสซีฟเลยค่ะ แต่ว่าปรับปรุงให้ใช้งานได้แบบเฉพาะเจาะจงมากขึ้น ได้มุมมองโซนกลางและใกล้กว้างขึ้น ทำให้ใส่เวลาทำงานได้อย่างสบายและมุมมองกว้างขึ้นนั่นเองค่ะ
ในส่วนของข้อเสียของเลนส์นี้นะคะ ตัวเลนส์นี้จะมีการจำกัดการใช้งานอยู่ที่ประมาณ สองถึงสี่ เมตรเท่านั้น จะไม่สามารถใส่เดินหรือขับรถได้ค่ะ ช่วงราคานะคะจะอยู่ที่ประมาณ หกพันหกร้อย บาทถึง สามหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ ในกลุ่มที่อายุน้อยกว่า สี่สิบ ปี จะไม่สามารถใช้เลนส์ตัวนี้ได้ค่ะ ในกลุ่มของคนที่อายุมากกว่า สี่สิบ ปีขึ้นไป สามารถใช้เลนส์ตัวนี้ได้ และค่อนข้างเป็นที่นิยมในหมู่สำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศเป็นอย่างมากค่ะ เลนส์สองชั้นหรือ bifocal lens ข้อดีของเลนส์ตัวนี้คือสามารถมองได้ทั้งสองระยะเลย ไม่ว่าจะเป็นไกลหรือใกล้นั่นเองค่ะ ในส่วนของข้อเสียนะคะ เลนส์ตัวนี้จะมีรอยต่อ ทำให้บางท่านรู้สึกว่าดูเลนส์ไม่ค่อยทันสมัยนะคะ แล้วก็ดูมีอายุ บวกกับเลนส์ตัวนี้ เวลามองด้วยความที่มีรอยต่อจะทำให้เกิด image jump ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในส่วนของเลนส์ตัวนี้จะไม่เหมาะสมสำหรับการใช้งานในโซนระยะกลาง เช่นคอมพิวเตอร์นะคะ เนื่องจากว่าเลนส์ตัวนี้มีแค่มองไกลกับใกล้เท่านั้น ระยะกลางจะไม่มีค่ะ ช่วงราคาอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย บาทถึง หกพันหกร้อย บาทค่ะ ในกลุ่มของคนที่อายุน้อยกว่า สี่สิบ ปี จะไม่สามารถใช้งานเลนส์ตัวนี้ได้ค่ะ ในส่วนของกลุ่มคนที่อายุมากกว่า สี่สิบ ปี สามารถใช้ได้ค่ะ แต่ปัจจุบันจะไม่เป็นที่นิยมแล้ว เนื่องจากว่ามีรอยต่อ จะทำให้บางท่านรู้สึกว่าดูไม่ทันสมัยและมีอายุค่ะ
สามารถเข้ามาปรึกษาเรื่องเลนส์โปรเกรสซีฟที่หน้าร้านได้เลยทุกสาขา เปิดตั้งแต่ สิบ โมงถึง สอง ทุ่ม มีที่จอดรถทุกสาขา ร้านเราตรวจวัดสายตาโดยนักทัศนมาตร มีงบเท่าไหร่บอกหน้าร้านได้เลย เราตัดให้ใส่ได้ทุกรุ่น ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ สาม เดือนถึง สิบ เดือน ต้องการตรวจวัดสายตาให้จองคิวก่อน ถ้าไม่ได้จองอาจจะไม่ได้วัดสายตาเพราะลูกค้าเยอะมาก หากใครมีข้อสงสัยและต้องการที่จะสอบถามเพิ่มเติม สามารถพิมพ์คอมเมนต์หรือทักเข้ามาสอบถามได้ทั้งทาง ไลน์ และ เฟซบุ๊ก เลยค่ะ